โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกม Bleach Tera 2026 กันต่อนะฮะวันนี้ก็ตอนนี้เลเวล 70 แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดัน ID กันแล้วก็หาตัวละคร UR สักตัวหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้เลยก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามช่องเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เลเวล 70 ซึ่งวิธีการ อัพเลเวลให้ได้เยอะๆเนี่ยผมสอนไปแล้วนะก็ แบบ basic เลยก็คือผ่านด่านนะครับแล้วก็อันที่2คือทำภารกิจทำ quest อย่างเงี้ย มันจะได้ EXP เนาะ ส่วนอันที่3เนี่ยไวหน่อยนะฮะก็คือเข้าไป แพ็กสุดคุ้มนะฮะมันจะมีแพ็กเลเวลอยู่นะฮะให้เราซื้อ ได้วันละครั้งนะครับจะเสีย point อยู่ที่3840ทุกวัน ซื้อไปเลยนะฮะ โอเคตอนนี้ก็เลเวล77โอ้โหเลเวลขึ้นไวมากนะฮะก็พอเลเวลเราขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมี ใช้จ่ายเพชรเนาะเราก็รับของก่อน เนี่ยมันก็จะมีรางวัล top up นะฮะรับไปเลยจะได้เศษของตัวละคร เดี๋ยวรับก่อนนะ โอเคจะเป็นตัวละครระดับ SSR นะฮะซึ่ง เราได้กันอยู่แล้วนะฮะ สำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยตัวละคร SSR เนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับ เราสามารถเล่นตัวละคร SSR ได้นะตัวนี้ เดี๋ยวผมกด flip ไปก่อนแล้วกัน มันใช้เยอะมาก ก็เดี๋ยวเรามาอัปเกรดตัวละครกันหน่อยก็ ตัวละคร UR นะครับที่ผมจะดึง มาใช้เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในกิจกรรม เดี๋ยวก่อนนะไม่แน่ใจว่าอยู่จำกัดเวลาหรือเปล่านะครับ อันนี้ถ้าใช้ครบ เท่าไหร่อ่ะ 14,000 นะครับ ถ้าใช้ครบ 14,000 ก็ จะได้รับตัวละครตัวนี้ไปนะ เดี๋ยวผมจะ ซื้อแพ็กตรงนี้ไว้นะครับก็มันใช้ได้6อันใช่ไหม ไม่ใช่ดิอันนี้ในส่วนของ หินโบราณหินโบราณมันจะใส่ได้ทั้งหมด369นะฮะ96 54ใช่ไหมผมจะซื้อให้หมดเลย96 54ซื้อสีแดงกันแหละซื้อตัว540เนี่ยคุ้มอยู่96 54 69โอเคนะผมซื้อไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปเปิด อันนี้ต้องซื้อ9ครั้งเนาะ ยัดเลย โอเคตามนี้เลยนะครับ โอเค ตามนี้เลยนะฮะ ได้กล่องมา เราได้กล่องสีทองด้วยเหรอ โอเค ส่วนชิปก็ต้องซื้อเหมือนกันนะครับ ชิปเนี่ย เรามีกี่ตัวนะ ชิปจะเป็น6 6 6 36 ก็ซื้อสัก4อัน โอเคป่ะ จัดไป เหมา เอามาอัปเกรดนะครับ ที่เหลือนี่ก่อน อันนี้ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เอามาสัก5เหมาเลย อันนี้จะเป็นตัวอัปเกรดที่ดีเหมือนกัน ส่วนตัว เบนโตะนี่ยังไม่ต้องก็ได้นะครับ แพ็กประดับตัวนี้ค่อยอัปเกรดนะ เอาทั่วๆไปก่อนนะ นี้จะเป็นอัพขั้นสูง อัพขั้นสูงก็ได้นะครับ แพ็กเลเวลศักยภาพ ตรงนี้กดไปสัก6นะฮะ ผมเคยเติม coin ไว้นะครับ คอยไว้ตั้งแต่ตอนปีใหม่ละที่ ทำกิจกรรมเติม 1,000 ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แม่งได้เยอะจริงๆนะ อันนี้แพ็กเสริมแกร่ง จะเสริมไปก่อน6ตัวเดี๋ยวเราค่อยย่อยได้เวลาเรารับเกรดเนาะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกิจทั่วๆไปนะ ไม่มีอะไร รับของไปก่อน อันนี้เป็นของที่เราได้รับนะฮะ เอาละ รับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอัปเกรดตัวละครก่อนนะครับ เล่นเท่าที่มีก่อน อุปกรณ์อัปเกรดไม่พอเหรอ อ๋อนี่ไง มันคืออันนี้ใช่ไหม อ๋อ มันเอาเพชรซื้อได้นะครับ อัปเกรดประดับด้วยครับ โอ้ อัพครั้งเดียวนี้รู้เรื่องเลยนะ เอาให้หมดเลย ตัวละครนี้ไม่มีเลยนะ ไล่อัพไปเรื่อยแล้วกัน เรามาใส่พวก หินโบราณกับชิปกันบ้าง ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสายแท้งใช่ไหมครับ เพราะนั้นสายแท้งเนี่ยมันจะต้องไป เปิดหา กระเป๋าผมเปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน สายป้องกัน 1 2 3 นี่น่าจะเป็นอันนี้ครับ เอาสายป้องกันมาก่อนเลย โอเค เฮ้ยมันเลือกได้นี่ว่าจะเอาเท่าไหร่ โอ้โหเอ้ย ป้องกัน เดี๋ยวค่อยๆเปิดมานะครับ เดี๋ยวใส่ทีละตัวดีกว่า จะได้ไม่ต้องรีบมาก เนี่ย4 5 6นะผมไล่ไปเลยดีกว่า แล้วก็จะมีอีกนะครับ3อัน มันจะมีเนี่ยโล่นะครับ4 5 6เหมือนกัน ดีงี้มันดูง่ายหน่อยนะฮะโล่4 5 6อย่างละ1อันเราก็กดของเราไปได้เรื่อยๆ อันนี้ซื้อมาจากร้านค้านะ มันของจำเป็นนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น รูนกลมๆอะครับ นี่ยัดเข้าไปเลย แล้วก็มีอีก2อันวะ เนี่ยเราจะไล่ทำไป ผมจะทำทีละตัวนะครับ จะปั้นตัวแรกให้ดูก่อนว่ามันสามารถปั้นได้แหละ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการเล่น พอสมควรนะ เนี่ยเราก็เปิดมา ส่วนชิปเนี่ยที่เราจะใช้นะครับ เดี๋ยวอ่านตราชิปก่อนจะเป็นโจมตีเนาะ อันนี้จะเป็นตราโจมตีเหมือนกัน นี่ไงพลังชีวิตน่าจะเป็นอันนี้ครับ ที่เป็นรูปเขาเหมือนเขา กวางเขาวัว อันนี้อันที่1อันที่2ใช่ปะเหมือนจะผมว่าถูกนะ แล้วก็อันที่3มันจะใส่4อันอะ อันที่4แล้วก็เปลี่ยน นั้นอีก2อันอันนี้ผมจะใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างแค่ตัวเดียวนะ ที่เหลือนี่ตามอัธยาศัยเลยนะ1 2 3 4ซ้ายแล้วก็ซ้ายบนปะ โอเคน่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราเปิดอันนึง เนี่ยต้องค่อยๆใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะนี่เอง เดี๋ยวมันจะได้ของมันเองอ่ะ เนี่ยเรามาใส่กันผมก็เปิดให้ดูนะ จริงๆแล้วมีหลายอันอยู่นะครับผมจะลองตัวนี้แหละง่ายๆ อย่างเงี้ยผมก็ใส่เข้าไปเลย เนี่ยตรง8ดัชนี810แล้วก็ตรงชิปเองก็ใส่ได้นะครับเริ่มจากตรงนี้ สีแดง อันนี้เอาไปใช้ได้นะครับมันจะเป็น ส่วนของสายแทงทั้งหมดเลยจะได้บัฟมาตรงนี้ ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะตรงนี้ อันนี้ก็ reset ได้นะครับเนี่ยเรากด reset ได้เลย เนี่ยล็อกไว้ แม็กซ์สุดมา31นะ เอาเลเวลด้วยนะครับ ใช้เยอะมาก อันนี้ก็ใช้เยอะนะ แต่เรายังไม่อัพตอนนี้ ชิปก็เหมือนกัน คือพวกนี้มันอัปเกรดของมันได้นะ พวกนี้มันอัปเกรดได้หมดเลย เราจะอัปเกรดก็ได้นะครับ มันจะมีผมมีอยู่ 200,000 กว่า สามารถดันพลังได้หมดนะครับตรงนี้ อ่ะผม ใช้ไอเทมตรงตามที่มันต้องการนะ ก็ได้ตัวนี้มา นี่ครับ แล้วดาวอย่างเยอะเลย ถามว่าได้มายังไงนี่ครับ มันจะมีเงื่อนไขของมันอยู่ นะครับผม เนี่ย มันจะมีเงื่อนไขในการใช้ตัว Soul Orb นะฮะ Soul Orb ก็เป็นพวกตัวลูกแก้วนะฮะ ลูกแก้วสีรุ้ง ผมได้ตัวละครมานะ เหมือนมันจะให้ดาวมาเยอะมาก เนี่ย เราได้ตัวนี้มานะครับ เนี่ย ดูดิ เฮ้ย ให้ตัวละคร 12 ดาวมาว่ะ โคตรเจ๋งเลย ตัวนี้จัดว่าดีเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าจัดว่าดี เดี๋ยวเราจะดันตัวนี้มาเล่นเป็นตัวหลักนะฮะ นี่เราจะดันตัวนี้เลย เดี๋ยวเราจะย่อยตัวไหนดี ตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นแท้ง1ตัวเนาะ อันนี้แท้ง อันนี้สายฮิล อันนี้สายโจมตีนะครับ แท้งฮิลโจมตีเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น สาย อันนี้ผมจะใช้เกิดใหม่ละกัน ตัวนี้ผมจะไม่ค่อยเล่น เดี๋ยวย่อยไปก่อน โอเค อันนี้จะเป็นสาย ต้านทานนะครับ สายแท้งเดินแถวหน้า โอเค เดี๋ยวผมจะดันตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้ตัวใหม่ของเรานี่ ยังโหดเลยนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่ายังโหดเลย ตีรัวๆ ตีแรงด้วย 59 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราปั้นเลย ตัวนี้ล็อกไว้ก่อน ตัวนี้ status ค่อนข้างดีนะครับ เอามาเล่นก่อน เนี่ยบุกทะลวงได้เลย เนี่ยได้มาค่อยไปเล่นด่าน อันนี้แต้มอัพได้เลยนะครับ อันนี้อัพแล้วตีบวกขึ้นมาได้นะ เนี่ยระดับขั้นศักยภาพก็เปิดได้ชิป ทีมที่ผมเล่นเจอประมาณนี้นะครับ ผมจะจัดทีมประมาณนี้เลย ก็จะมี SSR 12 ดาว 1 ตัวนะฮะ ก็ไล่เล่นไปเรื่อย สำหรับตัวนี้เนี่ยก็ ใส่สายโจมตีไปก่อนนะครับ เพราะว่าโหดจริง ไล่ใส่ไปเลยแบบไม่ต้องซ้ำไม่ซ้ำหน้า ใส่ไปก่อนนะครับโหดๆเลย นอกเหนือจากนี้เนี่ยตัวชิปเองเนี่ยก็ใส่ได้นะครับเป็นสายโจมตีล้วนๆเลย นี่ใส่ยัดเข้าไป สบายๆครับยังไงครบครับเหลือๆเห็นปะใส่ได้สบายเลยตรงเนี้ย อัปเกรดได้อุปกรณ์อะไรเนี่ยอัพได้หมดเลยนะครับ25นี่เลยเขียวหมดเลย เอาดิเนี่ยไล่อัพไปเรื่อย โหอัพเลเวล2ไปก่อน ก็อัพให้หมดทุกตัวนะฮะตรงนี้มันจำเป็นต้องอัพด้วย ก็จะได้มั้ง เหลืออีกหนึ่งอัน ก็ไล่ใส่ให้หมดแล้วนะครับ สำคัญอยู่ตรงนี้ เอาไว้ได้นะครับโล่มา เหลือเบอร์5นะครับโล่ที่เป็นเบอร์5นะ โล่ที่เป็นเบอร์5โล่เบอร์5นี่ไงตัว V โอเค น่าจะครบแล้วนะตรงนี้ ไม่น่ามีปัญหานะครับ จับใส่เข้าไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจ นี่ไงครบจริงๆด้วยนะครับโอ้โหนี่ perfect ว่ะนี่ไงจัดมันเรียบร้อย นะครับ พลังขึ้นมาประมาณ 150,000 แล้วนะครับก็ถือว่าแค่ใส่ของนะ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่อะไรอะรับ โอ้ลืมดูอะลืมรับเมื่อกี้ ใช่ไหมผมลืมรับไปเลยอะ เฮ้ยเซ็ง อันนี้เป็นผู้ชิ้นส่วนตัวละคร SSR นะครับ ว่ะเจ๋งอะ auto ดินี่ โคตรเท่นะครับ นี่แหละตัวที่ต้องการนะครับกำลังโหดเลยคือผมมี SSR 12 ได้หมดตัวหนึ่งแล้วก็มี UR ตัวหนึ่งอ่ะโอเคได้เรื่องว่ะ อันนี้เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องเอาราว <laughs> เรื่องรับของด้วยครับโอ้โห ของดีๆทั้งนั้นนะครับของดีๆของดีๆเดี๋ยวไปสุ่มต่อเนี่ยเอาวันดับเพิ่มอีกนะครับ จะได้เศษตัวละครมาเยอะๆนะครับตรงนี้ ไอ้พวกภารกิจตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับหมุนหมุนหมุนไปก่อนแล้วกันตรงนี้ ไปนะครับตรงนี้ เรียบร้อย อันนี้เป็นเหมือนกาชาอุปกรณ์เนาะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวลองไปเล่นด่านดูอ่ะก็เล่นสนุกมันผ่านได้อยู่แล้วสบายๆนะครับ นี่ทีมใหม่อย่างเท่นะครับ พลังประมาณ 170,000 นะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวค่อยๆไต่อันดับไปเรื่อยๆอ่ะก็มาลองไต่แรงกันดูไหมอันดับ38มันจะบั๊กอาวุธป่ะวะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าบั๊กอาวุธหรือเปล่า อันนี้ดันเข้ามา อันนี้ดันเข้ามา นี่พอได้อยู่นะ SSR ดันเข้ามา ดันเข้ามา ดันเข้ามาอย่างนี้ได้ไหม 170,000 จัดไป อ่ะอันนี้มีบั๊กอาวุธนะฮะเดี๋ยวต้องถอดอาวุธออกก่อน เดี๋ยวต้องไปเอาอาวุธออกเหมือนมันจะบั๊กอาวุธหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน คือมันอาจจะมีบั๊กอาวุธอะไรเงี้ยครับ ไต่ลงไต่แรงอะไรขึ้นมายังไม่ถึงเวลาท้าทายก็ใช้เพชรสิครับ โอเคอันนี้น่าจะไม่บั๊กแล้วมั้งเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันบั๊กอาจจะเป็นที่ส่วนประกอบอื่นๆ อาจจะเป็นช่วงอัพเซิร์ฟเวอร์พอดีอ่ะนี่ไง เพราะเป็นถ้าเป็นช่วงอัพเซิร์ฟเวอร์อ่ะนี่เป็นที่บั๊กอาวุธจริงด้วยครับ โอเค Kyoraku ตัวบนนะฮะที่ใส่หมวกฟาง อย่างเท่ นี่ครับตัวนี้โคตรโหด โทนเรียบร้อย เฮ้ย นี่ อุ้ยโดนอุ้ยกากมากตีเบา โอเคชนะครับชิวๆอันดับขึ้นนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปอันดับ20ขึ้นมาแบบชิวๆเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าปั้นมาเนี่ย ไม่เปล่าประโยชน์ <laughs> อันดับ36ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวผมจัดให้นะครับอันดับ36มาลุยต่อเลยตรงนี้ชิวๆ มาเลยครับลุยต่อ เรียบร้อย ข้ามฉากอย่างรวดเร็ว เขาเรียกว่า ได้ UR แล้วทรงพลัง ไปครับไปกันต่อ ผมไม่ค่อยได้เล่น PVP Arena ด้วยเดี๋ยวต้องเล่น PVP Arena หน่อยนึง โอเคชนะอยู่แล้วนะครับสบายๆ ทวงคืนบัลลังก์ก่อน นี่ไงอันดับแสนกว่าเอ้ยไม่ใช่ พลังแสนกว่านี่เลยจัดเลยครับตรงนี้ เอาละครับ ชิวๆง่ายๆ บึ้งมาแล้ว ก็อัพเป็นสีเขียวอยู่เดี๋ยวต้องไปเล่นผ่านด่านต่อ มันถึงจะได้การ์ดม่วงนะครับ มาเป็นตัวละครม่วง นี่ไง ต่อไปอันดับที่ 12 โอเค อ่ะ ก็ก่อกลุ่มผู้นำนะฮะ <laughs> เล่นมา 3-4 วันนะ ID นี้ ก็ยังไม่ได้อัพอะไรแบบพิเศษมาก ตอนนี้กำลังหาจุดเปลี่ยนของทีมอยู่ ตอนนี้ได้ตัวละครที่ดีเยี่ยมมา 2 ตัวแล้ว นี่ครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ 11 นะครับ แล้วก็ 10 ไปเรื่อย อันดับ 9 นี่ครับ ที่ผมขอดูซิว่าผมจะขึ้นไปอันดับ 9 ได้ไหม ต้องดูตัวละครที่เราใช้ คือผมไม่ทันตู้ก่อนหน้านี้นะ ที่มันเป็นไอ้ผมขาวผมจำชื่อไม่ได้ โอ้ยอย่างนี้สู้ชนะสบายๆนะครับ เรียบร้อย โอ้โห เคียวราคูตัวเดียว ปาพี่ตีไปเลขตัวเดียวแล้วตอนนี้ โอ้โห หมดแล้วที่เหลือก็จะพลังเยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยปั้นแล้วก็ดันตามๆกันไป อันดับ 8 มา น่าจะอันดับ 8 ได้อยู่นะ อ่ะ โห ติด top 8 เลยนะ นี่แค่เพิ่ม UR มาแค่ตัวเดียว ก่อนหน้านี้ผมสู้ไม่ได้เลยนะ สู้ไม่ผ่านเลยนะครับ อันนี้จัด UR มาตัวเดียวนี่เอาเรื่องนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะประมาณนี้ แต่อันดับ 7 เป็นต้นไปเนี่ยจะโหดและ พลังก็จะเยอะกว่าเราค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราก็ไปปั้นของเรากันต่อนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับ โอ้ได้มาที่เรียบร้อยนะ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ รบกวนทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่อง Plern Zone ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกัน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าของเกม Bleach นะครับ เทพมรณะนะครับ Bleach Tera 2026 กันนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ